ต้องสแกน คิว อาร์ code ก่อน อ่ะ ปึ๊บ
น่าสนใจนะ
ไปแต่ว่าพ่อนะหิวอ่ะ
มันมีที่ถ่ายรูปให้เราเยอะเลย
กินนี่ก่อนดีกว่า <laughs> กินนี่ก่อนป่ะ กินนี่ก่อนดีกว่าแอลมอนด์ชิ้นหนึ่งครับ
ตอนนี้เราเป็นโปรโมชั่นนะครับสองฟรีสอง
โอ้
สุดท้ายแล้วนะครับจะปิดร้าน
สองฟรีสองได้ได้ได้สองฟรีสองซื้อไปฝากพี่เขาด้วยดีไหม
แกะยังไงเนี่ยมัดข้างเดียวก็พอมั้ง
ไม่เป็นไรหรอกมันจะได้แน่นๆ สองฟรีสอง
ได้จึงเหงื่อแตกเลยเนี่ย
ซื้อสองได้สี่นะ
ห้าสิบบาทครับ ประมาณห้าร้อยนะ
เลมอนแช่แข็ง
อะไร เลมอนไม่ใช่มะนาว เลมอนไม่ใช่มะนาวซื้อสองแถมสองซื้อหนึ่งไม่แถม ต้องซื้อสองได้เยอะเลย
เรากินอันหนึ่งให้พี่เขาสามอัน
เออ ได้ได้ครับ พ่อใหญ่กินไอ้นี่ชาชัก ถ้าเกิดกินกับอัลมอนด์อันนี้อาจจะอร่อยก็ได้
หนู หนูว่าอยากกินอันนี้
ไป เราเข้าไปนั่งกันก่อน อามานี่สั่ง
มีอะไรบ้างคะไม่เห็นมีรูปภาพให้เราดูเลย
เฮ้ยมี
แล้วหนูจะอ่านออกตรงเนี่ย
พ่อรู้พ่อกินอะไรอยู่
กินอะไรอ่ะอันนี้เป็นส่วนผสมของแป้งไหมอ่ะ
เออมีแป้งเราอยู่แล้ว
แล้วมีส่วนผสมของไข่ไหมอ่ะ
มี
งั้นหนูไม่กินดีกว่าเพราะ
กินไม่ได้เออ
หนูเพ
วันนี้หมอห้ามอยู่พ่อจะสั่งเองพ่อจะสั่งชาชักมานี่กินนี่ได้นะโกโก้ชักเนี่ย
ห้ามกินนม
งั้นก็นั่งดูพ่อกินแล้วกัน
อ้าว
อ้าว
ก็หนูหิวมาทำอะไรได้
อ่าพ่อเอาเล็กดีกว่าชาชักเล็กนี่
อะไรก็ได้ที่หนูกินได้อ่ะ
มานี้ก็เอาไปโกโก้
หนูกินนมได้เหรอ
กินเถอะ
คุณหมอสั่งห้ามกินนมอ่ะ
นี่ พอละอันนี้แหละแต่มันมีโรตีด้วยนะ
โรตีมีส่วนผสมของ
มีโรตีด้วย มีโรตีกล้วยหอมด้วยกินได้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นว่ากินอะไรไม่ได้เลยมันกินได้แค่เพียงพยายามหลีกเลี่ยงมันเอาแค่นี้แล้วกันกินน้ำง่ายดีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปที่อื่นกันละ
Okay.
อ่ะ
โอเคได้ ประเทศ
พ่อกินนี่กับชาชักดีกว่า
ชื่อปู ร้านอาหารชื่อปู
<laughs>
มันดูเหมือนมันจะไม่สุภาพนิดหน่อยนะ
เออ เออเออ มาแล้ว ครับ มาแล้วมาแล้วอันนี้ของพ่อ
ค่ะ
ของไม่เป็นโกโก้ กินกับนี่ดิ
อันนี้มีนมไหมอ่ะ
มีนิดหน่อย อ่ะกินกับแอลมอนด์
โอเค
จิ้มไปเลยอ่ะ
มันเท่าไหร่นะแค่มีแต่ฟองอ่ะ สวยถ่ายรูปเก็บไว้ไหม
ถ่ายรูปเหรอ
หนูว่าที่นี่สวย
คนไหนโสดยกมือขึ้นหน่อย แล้วจึงค่อยส่งยิ้มอีกที ใครไม่โสดละเฉยเฉยและดี มันละไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่าทำสาวคน
พ่อต้องซื้อปลามากินของลูก อร่อย อร่อย ปูกับปู
มึง
อิ่ม
อิ่มแล้วก็อิ่ม
อ่ะมานี่ไป
พ่อกินขนมไม่หมดเลยจริง
ปิดปากเร็ว
ๆไป
ไปแล้วเดี๋ยวมันมืด ห้าครับ ไป เหลือชิ้นเดียว เอาไปให้คนขายปลาแล้วกัน <laughs> ไหน
มีถุงเท้าด้วย
อะไรเนี่ย
ดอกไม้ก็มี
มิกจตุจักร
จักรยานก็มี เยอะ
เออ
ที่ถ่ายรูปนี่ก็ เป็นที่ถ่ายรูปเนี่ย
นี่ไงอัลมอนด์ที่เราซื้อ อยู่ใกล้ๆชาชักเลยคืออะไรนะอ๋อมิกมันคือห้างมิกจตุจักร